สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมา random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้นะคะ ในหัวข้อจริงๆแล้วตัวเขาคนที่คุณนึกถึงต้องการอะไรจากคุณกันแน่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานคุณหน่อยนะคะ ว่าคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานคุณสัก5ใบนะคะ4ดาบใบแรกเลย6ดาบนะคะ แล้วก็10ถ้วยนะคะ5ดาบ แล้วก็5ถ้วยนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ตัวคุณนะคะมี ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ มี ประมาณนี้นะคะ เด่นเลยจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวคุณในตอนนี้ คือคนที่เจ็บแต่กำลังจะหายดีนะคะกำลังเปลี่ยนจาก ความเศร้านะคะ เป็นคนที่เข้าใจหัวใจตัวเองมากกว่าเดิมนะคะ4ดาบ6ดาบ คุณอยากพักอยากถอยเหมือนเพิ่งผ่านความเหนื่อยทางใจมานะคะ หรือผ่านสถานการณ์ที่ทำให้ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนเพิ่งหยุดคุยหรือหยุดสื่อสารกับใครบางคนไปนะคะ หรืออยู่ในช่วงที่เว้นระยะจากโลกจากแบบ เพื่อให้ตัวเองเพื่อให้ใจตัวเองมันนิ่งขึ้นนะคะ เหมือนตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะ อารมณ์แบบว่าอารมณ์ไม่จอยกับอะไรเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ อยากอยู่คนเดียวนะคะ ในตอนนี้ ตัวคุณในตอนนี้นะคะกำลังพยายามฮีลใจแล้วก็ พยายามก้าวผ่านแบบว่าเรื่องที่เคยผิดหวังในอดีตนะคะ หรือความรู้สึกที่มันไม่ไปไหนสักทีนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลังพยายามบอกให้คุณว่าอย่าฝืนนะคะ ถ้ามันเหนื่อยจนเกินไปเนี่ยให้คุณหยุดพักแล้วก็นิ่งเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วมี5ดาบ5ถ้วย สองใบนี้นะคะ มักมาคู่กันก็ต่อเมื่อตัวคุณอะรู้สึกเสียศูนย์ทางใจนะคะ คุณอาจผิดหวังกับใครบางคนหรือเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ แต่ความเสียใจนี้มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ เพื่อให้คุณได้เคลียร์ใจตัวเองนะคะ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะมี10ถ้วยอยู่ตรงกลางระหว่างชุดไพ่5ใบนี้นะคะ ถึงจะมีความเศร้าแต่ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นแสงหลังพายุนะคะ คุณยังมีความรักความอบอุ่น คือมีคนที่ห่วงใยคุณนะคะ อยู่รอบตัวคุณอยู่นะคะ10ถ้วยคือความสุขที่แท้จริงนะคะ ในตอนนี้อาจจะยังมาไม่ถึงแต่กำลังรอให้คุณแบบว่า คือเยียวยา หัวใจตัวเองแล้วเคลียร์ใจตัวเองให้หมดนะคะ ประมาณว่าคุณต้องปล่อยอดีตไปก่อนนะคะ แล้วเคลียร์ใจให้สะอาดนะคะ สิ่งเหล่านี้หรือว่าความสุข มันจะถึงจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองนะคะเป็น energy แล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะประมาณนี้ ต่อไปคำถามของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ คนที่คุณมาถามถึง ขอสัก10ใบนะคะ เด็กถือเหรียญ มีความจริงใจอยู่นะคะ ราชินีดาบ The Magician นะคะ4ถ้วย10เหรียญ The Tower The Devil 8ไม้5เหรียญนะคะ ใต้สำรับ ราชินีไม้9เหรียญ Hierophant อัศวินดาบ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีธาตุดินกันย์พฤษภ มังกรนะคะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ ธาตุดิน บอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดินน้ำลมไฟมาหมดเลยนะคะสำหรับตัวเขาคนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูลักษณะความสัมพันธ์คุณหน่อย ตามหน้าไพ่คร่าวๆนะคะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีบางอย่างที่ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีบางอย่างที่ ทำให้หมดความอดทน คือความอดทนมันหมดลงนะคะ ตามหน้าไพ่ มันเลยทำให้ไม่มีการสื่อสาร หรือจบแล้วก็ถอยหรือเว้นระยะอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ตามหน้าไพ่ฝั่งเขานะคะ ที่ยังไม่ลืมยังไม่ปล่อยคุณนะคะ เพราะว่าตอนที่ห่างกันไปนะคะ เขานะรู้ตัวเลยว่าคุณคือคนที่ให้ค่าเขามากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ใบแรกนะคะ จริงๆแล้วน่ะเขารู้สึกจริงใจกับคุณมากๆเลยนะคะ แต่ยังอยู่ในช่วงที่เป็นแบบว่า การเริ่มต้น คือเขาไม่แน่ใจว่าจะเดินต่อยังไงนะคะ แล้วมันมีราชินีดาบ Magician นะคะ4ถ้วยแล้วก็2ดาบ เขามองคุณเป็นคนที่ฉลาดรู้ทันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บางมุมก็เข้าถึงยากนะคะ เขาต้องการให้คุณนะเปิดใจให้เขาสักนิดนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกคุณทดสอบอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วมี10เหรียญ The Tower The Devil 8ไม้ ภาพรวม5ใบนี้นะคะ เขามีทั้งความผูกพัน ความกลัว แล้วก็แรงดึงดูดทางใจแบบแรงมากๆนะคะ10เหรียญเนี่ย ตัวเขาอยากมีอนาคต หรือมีความมั่นคงกับคุณจริงๆนะคะ แต่ว่าข้างในเขามันก็ยังมีความสับสน มีความรู้สึกที่พุ่งแรงจนควบคุมไม่ได้นะคะ อาจเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีการแบบสะเทือนหรือมีสิ่งที่พูดกันไม่หมดนั่นเองนะคะ8ไม้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าถึงแม้เขาจะกลัวนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะติดต่ออยากคุยอยากอธิบายบางอย่างกับคุณอยู่นะคะ แล้วสิ่งที่เขาอยากอธิบายนะคะ Tower เนี่ยเขาอยากบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาสับสนแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนถูกกดดันนะคะ บางคนอาจจะหนีอาจจะปิดใจนะคะ บางคนอาจจะมีคำพูดที่แรงๆออกไปนะคะ เขารู้ว่ามันทำให้คุณเจ็บนะคะ แต่เหมือนตอนนั้นเนี่ยเขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็ ตอนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณนะคะ แต่เขาแบบเหมือนแพ้กับการควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็มันมีด้านมืดของตัวเองที่เขาไม่อยากให้คุณรู้นะคะ Devil เนี่ยเป็นการยึดติดเสพติดความหึงความหวงที่มากนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเห็นตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาอยากให้คุณเข้าใจในมุมมองของเขานะคะ แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบที่เติบโตกว่าเดิมนะคะ ไพ่คู่นี้นะคะ Devil กับ Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ของบทเรียนของการยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่พังลงนะคะ เปลี่ยนจากความรักที่มันพังเนี่ยเป็นการยอมรับความจริงเพื่อที่จะเติบโตขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ เขาต้องการโอกาสอีกครั้งนะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่ก็กลัวว่าคุณจะมองเขาไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แล้วใต้สำรับคุณได้ราชินีไม้นะคะ9เหรียญ Hierophant อัศวิน ดาบนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าลึกๆตัวเขาชื่นชมคุณมากๆนะคะ เห็นคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะ แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้นะคะ เลยไม่อยากที่จะเข้าหาคุณ แบบว่าคือไม่ได้อยากมาเล่นๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเขาอยากเข้าหาคุณด้วยท่าทีที่จริงจังนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แล้วตัวคุณก็มีเสน่ห์ดึงดูดกับเขามากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่อะเขามีความรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มีศักดิ์ศรีมีความแบบว่ามั่นอกมั่นใจแล้วก็ดูแลตัวเองได้แบบที่ไม่ต้องง้อเขาเลยนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ สรุปนะคะจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ เขาต้องการการยอมรับจากคุณค่ะ ต้องการโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือสานต่อความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังนั่นเองนะคะ เขาอยากให้คุณเห็นว่าเขาน่ะเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ อยาก คือแบบอยากจริงจังกับคุณอยากมาหานั่นแหละค่ะ ขออีกสักใบ เขารักคุณนะคะหนึ่งถ้วย ความรู้สึกนี่เออล้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนก็ อย่าลืมว่าการอ่านไพ่ คลิปนี้นะคะ เป็นการสุ่มพลังงานนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ